มาดามลิซ่ากับวงการภาพยนตร์เข้าสู่เป้าหมายฮอลลีวูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทำงานของลิซ่าจะเห็นได้ว่าลิซ่าฉายแววเป็นอย่างมากเลยในฐานะศิลปินชื่อดังระดับโลก ที่จะขยายขอบเขตมาตรฐานไปสู่นักแสดงในวงการฮอลลีวูดในปัจจุบันนี้สื่อต่างประเทศต่างก็พาดหัว ชี้เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าลิซ่าคือศิลปินป๊อปที่น่าจับตามองในยุคนี้เลยก็ว่าได้ค่ะลิซ่าตอกย้ำสถานะของลิซ่าเอง ในฐานะซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกโดยติดอันดับ1ใน 100 ผู้หญิงที่ฮอตที่สุดนะคะในอันดับที่ 79 ในวงการภาพยนตร์และทีวีในปี 2568 นะคะ สื่อต่างประเทศต่างก็ตีข่าวกันฉ่ำหนักมากเลยล่ะค่ะ แฟนๆ ต่างก็รีทวิตแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากก็ลิซ่าที่ติดอันดับ 100 ผู้หญิงที่ฮอตที่สุด ในวงการภาพยนตร์และทีวีปี 2025 ในรายชื่อยอดเยี่ยมของ IMDb นะคะ Internet Movie Database ค่ะ เป็นฐานข้อมูลภาพยนตร์ทางอินเทอร์เน็ต ก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของลิซ่าเดบิวต์ในฐานะนักแสดงดอกบัวขาวนะคะ The White Lotus ซีซั่น3ค่ะ แล้วก็ภาพยนตร์หนังสั้นของตัวเองนะคะ Dream ที่ปล่อยออกมาเมื่อไม่นานมานี้ ก็มีนักแสดงหลายคนค่ะที่อยู่ใน list ด้วยลิซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ เลิศๆปังๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของลิซ่าในฐานะนักแสดงฮอลลีวูดนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ฉบับไม่เคยมีมาก่อน นี่ก็เป็นตัวชี้วัดความสามารถของลิซ่าเองค่ะ ในปัจจุบันนี้ยังรวมไปถึงข่าวลือต่างๆนะคะ ทั้ง DC Official ค่ะ ค่ายหนังชื่อดังก็มาแสดงความคิดเห็น รวมไปถึงการออกแบบชุดสุดจะสวยแกร่งนะคะซูเปอร์ฮีโร่สาวลุคโซโล่ทัวร์เดดไลน์ค่ะ ก็คงไม่มีอะไรที่บังเอิญเป็นแน่ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้นักแสดงฮอลลีวูดฝั่งยุโรปสหรัฐอเมริกา ต่างก็ขยันมาติดตามน้องลิซ่าบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะกันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ก็นอกจากจะตกแฟนคลับแล้วขยายฐานแฟนคลับกันไปค่ะ ก็ไม่ใช่แค่หยุดยั้งแค่ในวงการศิลปินนักร้องเท่านั้น ก็ยังรวมไปถึงดารานักแสดงฮอลลีวูดรวมไปถึงนักกีฬาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็มากดติดตามมาดามลิซ่าเยอะมากๆถ้าใครมีเรื่องราวอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ